สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำห้าสุดยอดอาหารบำรุงเลือดป้องกันเลือดจางนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับหลายคนนะครับมีปัญหาโลหิตจางครับโอ้โหหน้าซีดเลยแล้วก็มีอาการเหนื่อยง่ายนะครับต้องบอกครับว่าส่วนใหญ่เกิดจากการที่ร่างกายของเราขาดธาตุเหล็กขาดโฟเลตนะครับส่งผลทำให้เม็ดเลือดแดงในเลือดของเราลดลงลดลงแล้วก็ทำให้มีอาการเหนื่อยขึ้นมานั่นเองครับดังนั้นครับในคลิปนี้หมอหมีก็เลยจะมาแนะนำครับว่ามันมีอาหารอะไรบ้างมีเมนูอะไรบ้างนะครับที่ควรรับประทานเพื่อบำรุงเลือดของเราให้แข็งแรงช่วยเพิ่มเม็ดเลือดแดงในร่างกายของเรานะครับจะได้เลิกซีดนะครับแล้วก็มีแรงมากขึ้นในการทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าไอ้ห้าสุดยอดอาหารเนี่ยที่ช่วยบำรุงเลือดมีอะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่งเลือดหมูนะครับต้มเลือดหมูหามารับประทานกันได้เลยครับเพราะว่าเลือดหมูอุดมไปด้วยธาตุเหล็กเยอะมากๆนะครับสำหรับใครที่มีภาวะซีดโลหิตจางนะครับแล้วก็ขาดธาตุเหล็กอยู่เนี่ยนะครับหาเมนูต้มเลือดหมูมารับประทานเลยครับจะช่วยบำรุงเลือดแล้วก็ทำให้ซีดลดลงได้ครับข้อที่สองไข่แดงนะครับไข่แดงเป็นโปรตีนชั้นดีเลยครับแล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆมากมายมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะครับและที่สำคัญครับมีทั้งเหล็กมีทั้งโฟเลตนะครับซึ่งช่วยบำรุงเลือดของเรานะครับให้เม็ดเลือดของเราแข็งแรงครับใครที่ซีดอยู่มีภาวะเลือดจางอยู่เนี่ยนะครับหามารับประทานได้เลยแต่ที่สำคัญครับควรรับประทานเป็นไข่ต้มนะครับไม่ควรที่จะรับประทานเป็นไข่ดาวหรือว่าไข่เจียวเยอะๆแบบนี้ไม่ดีครับเพราะว่าการที่เราเอาไข่เนี่ยครับไปเจียวหรือว่าเอาไปทำไข่ดาวนะครับจะทำให้ร่างกายของเราเวลารับประทานเข้าไปแล้วพลังงานสูงมากไขมันสูงมากนะครับจากน้ำมันที่เราทอดนั่นเองครับดังนั้นแนะนำว่าเน้นเป็นไข่ต้มก็จะดีกว่านะครับแล้วก็รับประทานไข่แดงด้วยก็จะช่วยบำรุงเลือดของเราให้แข็งแรงครับข้อที่สามเนื้อสัตว์นะครับเนื้อสัตว์เป็นอีกอาหารหนึ่งครับที่ช่วยบำรุงเลือดได้เพราะว่ามีธาตุเหล็กที่สูงมากๆนะครับแต่เราต้องเลือกรับประทานให้เป็นนะครับไม่ใช่ว่ารับประทานเนื้อสัตว์ได้ทุกชนิดนะครับแนะนำว่าควรเลือกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะครับพวกขาหมูคากิหนังไก่นะครับหมูกรอบต่างๆที่มีมันเยอะๆแบบนี้แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงครับเพราะว่าไขมันจากสัตว์นะครับจะเป็นไขมันที่อิ่มตัวเวลาเรารับประทานเข้าไปมากๆแล้วอาจจะส่งผลทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดของเราสูงและเกิดเส้นเลือดอุดตันได้ในอนาคตนะครับดังนั้นแนะนำว่าควรรับประทานเนื้อสัตว์นะครับที่ไม่ติดมันหรือว่ารับประทานปลาก็จะดีนะครับเพราะว่าปลาเนี่ยไขมันต่ำมากๆเป็นโปรตีนชั้นดีย่อยง่ายมากๆเลยครับแล้วก็มีธาตุเหล็กที่สูงเหมือนกันครับดังนั้นแนะนำครับว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะครับรับประทานปลาให้ได้อย่างน้อย สามถึงสี่ มื้อขึ้นไปจะทำให้สุขภาพดีเลยครับข้อที่สี่หน่อไม้ฝรั่งนะครับนอกจากเนื้อสัตว์แล้วหน่อไม้ฝรั่งก็สามารถบำรุงเลือดของเราได้ครับเพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยนะครับอุดมไปด้วยธาตุเหล็กและก็โฟเลตสูงเหมือนกันครับและที่สำคัญนะครับกากใยอาหารสูงมากๆครับเป็นพรีไบโอติกด้วยนะครับช่วยปรับสมดุลลำไส้นะครับแล้วก็ช่วยแก้ท้องผูกได้ใครที่ท้องผูกถ่ายไม่ค่อยออกนะครับแนะนำว่า ลองทานหน่อไม้ฝรั่งเลยนะครับนอกจากที่จะทำให้เลือดของเราแข็งแรงแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องขับถ่ายได้อีกด้วยครับข้อที่ห้าตับนะครับจะเป็นตับหมูตับไก่ได้หมดเลยครับตับจะมีธาตุเหล็กที่สูงมากๆครับช่วยบำรุงเลือดของเราได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับคนที่มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการรับประทานตับครับเพราะว่าตับเนี่ยมีคอเลสเตอรอลสูงเหมือนกันครับทานเข้าไปมากๆแล้วอาจจะส่งผลทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงได้ครับดังนั้นแนะนำว่าสำหรับคนที่แข็งแรงดีอยากบำรุงเลือดสามารถรับประทานตับได้แต่สำหรับผู้สูงอายุนะครับที่มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการรับประทานตับรับประทานเป็นอาหารอื่นๆที่ช่วยบำรุงเลือดก็จะดีกว่าครับและนี่คือ ห้า สุดยอดอาหารที่ช่วยบำรุงเลือดนะครับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่หนึ่งครับเลือดหมูข้อที่สองไข่แดงข้อที่สามเนื้อสัตว์ข้อที่สี่หน่อไม้ฝรั่งและข้อที่ห้าคือตับนั่นเองครับแนะนำครับลองหามารับประทานกันดูครับรับรองเลยว่าเม็ดเลือดของคุณจะแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโลหิตจางได้ครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย